ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับหนึ่งในรถยนต์ SUV ขนาดคอมแพคที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งอนาคต นั่นก็คือ Honda HR-V 2026 โฉมใหม่รถที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การขับขี่ในชีวิตประจำวัน ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวสมรรถนะที่ดีขึ้น และความสะดวกสบายที่ทำให้ทุกการเดินทางพิเศษยิ่งขึ้น หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถยนต์ยุคใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและรถใช้งานจริงที่มีความพรีเมียม วิดีโอนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง Honda HR-V 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบคม แข็งแกร่งและหรูหรามากยิ่งขึ้นตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าที่กว้างขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวคมและกันชนหน้าที่ดูสปอร์ตมากขึ้น Honda ให้ความสำคัญกับหลักอากาศพลศาสตร์อย่างชัดเจน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ลื่นไหลแต่แฝงไปด้วยความดุดัน ทำให้รถดูมั่นคงและโดดเด่นบนท้องถนน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดไล่จากซุ้มล้อหน้าถึงด้านหลัง เสริมด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่หลายแบบตามแต่รุ่นย่อย ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แบบใหม่ที่พาดยาวทำให้ตัวรถดูกว้างและพรีเมียมมากขึ้น ฝากระโปรงท้ายถูกปรับดีไซน์ให้ดูสปอร์ตพร้อมกันชนหลังใหม่ที่ลงตัว ทำให้ HR-V 2026 ไม่ได้เป็นแค่ SUV ขนาดเล็กอีกต่อไปแต่เป็น crossover เมืองที่มีบุคลิกชัดเจนและทรงพลัง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Honda HR-V 2026 คุณจะสัมผัสได้ถึงความทันสมัยความประณีตและการออกแบบที่คำนึงถึงผู้ขับขี่เป็นหลัก แผงคอนโซลหน้าดูสะอาดตาใช้งานง่ายวัสดุภายในถูกยกระดับให้ดูหรูขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง พร้อมการตกแต่งที่ดูพรีเมียมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ตรงกลางมีขนาดใหญ่ขึ้น ใช้งานลื่นไหลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto สั่งงานด้วยเสียงระบบนำทางและระบบสัมผัสที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลหลังพวงมาลัยแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามต้องการ พร้อมไฟตกแต่งภายในที่ช่วยสร้างบรรยากาศยามค่ำคืนให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น ความสะดวกสบายของผู้โดยสารถูกพัฒนาอย่างชัดเจนใน HR-V 2026 เบาะนั่งกว้างขึ้นนุ่มขึ้นรองรับสรีระได้ดีกว่าเดิมไม่ว่าคุณจะนั่งด้านหน้าหรือด้านหลัง ก็สัมผัสได้ถึงพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะที่เพิ่มขึ้น เบาะหลังมีการปรับปรุงให้รองรับร่างกายได้ดีขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางไกล Honda ยังคงจุดเด่นเรื่องการจัดสรรพื้นที่ภายในด้วยช่องเก็บของอเนกประสงค์ ที่วางแก้วและช่องเก็บของข้างประตูที่ใช้งานได้จริง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดกว้างขวางเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกของได้อีกมาก ขุมพลังของ Honda HR-V 2026 ถูกพัฒนาให้มีทั้งความแรงความนุ่มนวลและความประหยัดน้ำมันโดยคาดว่าจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินรุ่นปรับปรุง ระบบไฮบริดเจเนอเรชันใหม่และอาจมีระบบ Mild Hybrid ในบางตลาด เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้ตอบสนองดี อัตราเร่งนุ่มนวลเสียงเงียบการทำงานของเกียร์อัตโนมัติราบรื่น เหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล Honda ยังปรับลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนจากภายนอกให้ห้องโดยสารเงียบขึ้น พวงมาลัยมีความแม่นยำระบบช่วงล่างถูกปรับให้สมดุลระหว่างความสปอร์ตและความนุ่มนวลทำให้ควบคุมรถได้มั่นใจในทุกโค้ง ด้านความประหยัดน้ำมัน HR-V 2026 โดดเด่นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในเมืองอย่างแท้จริง ประหยัดน้ำมันลดการปล่อยมลพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบ Start Stop ระบบชาร์จไฟกลับจากการเบรกและโหมดการขับขี่อัจฉริยะช่วยให้การใช้งานมีประสิทธิภาพสูงสุด เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่คุ้มค่าในระยะยาว อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญของ Honda HR-V 2026 คือระบบความปลอดภัย Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือน ขับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังและระบบช่วยขับในสภาพการจราจรติดขัด สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับรถอเนกประสงค์
กล้องและเรดาร์รุ่นใหม่ทำงานได้แม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้นเสริมความอุ่นใจในทุกการขับขี่
9 ที่นั่งรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันมานานมากและในที่สุดปี 2026 Isuzu ก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่ปรับโฉมทั้งภายนอก
ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งโครงสร้างตัวถังแบบแข็งแรงพิเศษและระบบควบคุมเสถียรภาพขั้นสูงช่วยปกป้องผู้โดยสารอย่างเต็มที่
ภายในระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีและความสบายในการเดินทางแบบจัดเต็ม
ระบบเชื่อมต่อและเทคโนโลยีอัจฉริยะก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ HR-V 2026 ด้วยแท่นชาร์จมือถือแบบไร้สายพอร์ต USB-C ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านอินเทอร์เน็ต
ในชื่อ Isuzu 9 Seater รุ่นปี 2026 ที่บอกได้เลยว่านี่คือหนึ่งในรถที่ตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่ที่สุดแห่งปี ใครที่กำลังเล็งรถเดินทางไกลรถใช้งานนานๆหรือรถสำหรับธุรกิจรับส่งผู้โดยสาร
ระบบนำทางอัจฉริยะกุญแจอัจฉริยะและระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ให้เสียงคมชัด
รุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่าและน่าสนใจแบบสุดๆเริ่มกันด้วยดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนใหม่หมดทั้งคัน
เบสหนักแน่นรองรับการสั่งงานด้วยเสียงเพื่อควบคุมระบบต่างๆโดยไม่ต้องละสายตาจากถนนระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาในรุ่นท็อปช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารทุกที่นั่ง
เส้นสายด้านหน้าคมชัดกระจังหน้าดีไซน์ทรงกว้างแบบใหม่ทำให้รถดูภูมิฐานขึ้น ไฟหน้าเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบใหม่ที่ดูทันสมัยกว่า
ประสบการณ์การขับขี่ของ Honda HR-V 2026 ให้ความรู้สึกมั่นคงควบคุมได้คล่องตัวในเมืองและนิ่มบนทางไกลระบบเบรกให้ความมั่นใจช่วงล่างดูดซับแรงกระแทกได้ดีไม่ว่าจะถนนขรุขระทางโค้งหรือการใช้งานในชีวิตประจำวันรถคันนี้ก็พร้อมตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม
เดิมทั้งสว่างกว่าคมกว่าและช่วยให้มองเห็นในตอนกลางคืนได้ดีขึ้น ตัวกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องรับลมที่กว้างขึ้น ช่วยระบายความร้อนเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นอีกด้วย ด้านข้างของรถปรับให้ตัวรถลู่ลมกว่าเดิมช่วยให้การขับขี่เงียบขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น
สิ่งที่ทำให้ HR-V
ส่วนล้อถูกปรับดีไซน์ใหม่เน้นความทนทานขณะบรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน
2026 โดดเด่นอย่างแท้จริงคือความอเนกประสงค์ สามารถตอบโจทย์ทั้งวัยรุ่นคนทำงานครอบครัวขนาดเล็กและผู้ที่ต้องการ SUV ใช้งานประจำวัน Honda ได้นำเสียงตอบรับจากผู้ใช้จริงมาพัฒนารุ่นนี้ให้ครบถ้วนทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีความปลอดภัยและการใช้งานจริง
แถมยังดูสวยขึ้นกว่าเดิมด้วย ด้านท้ายของรถก็ปรับใหม่หมดไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวยาวช่วยให้รถดูพรีเมียมขึ้น ฝาท้ายเปิดได้กว้างกว่าเดิมเพื่อรองรับกระเป๋าสัมภาระหลายใบได้ในครั้งเดียว การเปิดปิดเบาขึ้นและมีระบบกันกระแทกเพิ่มเข้ามาทำให้ใช้งานได้สะดวกแม้เป็นผู้หญิงหรือผู้สูงอายุก็ตามทั้งหมดนี้ทำให้รถดูแพงขึ้นแบบรู้สึกได้ทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น
ในด้านแนวคิดการออกแบบ HR-V 2026 เน้นความทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเรียบหรูในแบบของ Honda ดีไซน์ไม่ฉูดฉาดเกินไปแต่ดูแข็งแกร่งมั่นใจและพรีเมียมในทุกมุมมอง
ภายในห้องโดยสารคือจุดที่พัฒนาเยอะที่สุด
โหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดน้ำมัน
ห้องโดยสารกว้างขึ้น 12%พื้นที่วางขามากขึ้นเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้นานขึ้น
โหมดปกติหรือโหมดสปอร์ตช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับบุคลิกของรถให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ของตนเองได้อย่างอิสระ
ทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเมื่อย
ด้านความทนทานและความน่าเชื่อถือ
เบาะหุ้มด้วยวัสดุใหม่ที่ทนมากขึ้น
ยังคงเป็นจุดแข็งของ Honda เช่นเดิม
ทำความสะอาดง่ายและดูทันสมัยขึ้นด้วยลวดลายแบบใหม่
ด้วยคุณภาพการผลิตที่สูงระบบเครื่องยนต์ที่ทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพงรวมถึงมูลค่าขายต่อที่ดีทำให้ HR-V เป็นรถที่คุ้มค่าในระยะยาว
ที่สำคัญคือระบบกันสะเทือนหลังปรับใหม่ ทำให้ผู้โดยสารท้าย3ที่นั่งรู้สึกนุ่มและนิ่มกว่าเดิมเยอะ แผงคอนโซลหน้าปรับดีไซน์ใหม่เต็มรูปแบบ
การขับขี่ด้วยความเร็วสูงทำได้อย่างมั่นใจ
หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายลำโพงรอบคัน 6-8 ตัวให้เสียงที่นุ่มและชัดขึ้นระบบไฟในห้องโดยสารปรับเป็น
เสียงลมและเสียงถนน ถูกรบกวนเข้ามาในห้องโดยสารน้อยลงอย่างชัดเจนเบาะนั่งให้ท่านั่งที่สบายมองเห็นทัศนวิสัยรอบคันได้ดี
LED ทั้งหมดทำให้บรรยากาศภายใน
สำหรับไลฟ์สไตล์คนเมือง